ชุดรัดรูปชุดที่สองที่กล้าใส่
เชอรี่ก็ลองไปเลือกดูเอาแบบผ้านิ่มๆใส่สบายๆจะได้ไม่ปลิ้น
ก็เลยได้ชุดนี้มาเหลือสีเดียว <laughs> เขาเซ
คิดเข้าข้างตัวเองว่าฉันขาวฉันใส่ได้
ตอนเชอรี่ใส่ชุดนี้น้ำหนัก 90 กลางๆ
ความต้นขายังเป็นพวงอยู่เลย
แต่อีฉันไม่แคร์ฉันจะใส่จริงๆเชอรี่ก็อยากจะให้เพื่อนๆเห็นความเปลี่ยนแปลงนี่แหละแบบชัดๆไม่ต้องปรับไม่ต้องแต่งกัน
เพื่อนๆก็ทนดูเซลลูไลท์ของเชอรี่ไปก่อนละกัน ลืมอวด
จากที่เชอรี่เป็นอัมพาตนอนเป็น
วันนี้เชอรี่เดินได้ใส่ส้นสูงได้แล้วนะ
มีความคล่องตัวในการเดินเหินมากขึ้น
มันเป็นไปได้จริงๆนะถ้าเรามีกำลังใจ
ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็เถอะเชอรี่นอนเป็นผักยังลุกขึ้นมาเดินได้แค่เรื่องการลดความอ้วนทำไมจะทำไม่ได้แค่เราต้องมีความตั้งใจจริงมีความเอาแต่ใจหน่อยๆ
ประมาณว่าถ้ากูอยากได้อะไรกูต้องเอาให้ได้
เชอรี่ยังเดินไม่ได้
คิดอย่างเดียวเลยนะว่าขาของกูกูต้องควบคุมได้การลดความอ้วนก็เช่นกันคือร่างกายของกู
สั่งให้ลดก็ต้องลดความจริงจังมาที่หนึ่ง
ตัวช่วยดีๆมาที่สอง
แล้วความสำเร็จจะตามมาเอง